ทิติพันธ์
ซึ่งเชื่อว่าธิติพันธ์ก็คงลุ้นอยู่ในเกมนี้นะครับแต่ว่ามีปัญหาการบาดเจ็บหนักก็เลยไม่ได้ติดทีมชุดนี้มาด้วย
ครับ ขยับหลอกคนเล่นเป็นลีจองโฮเสาแรกไม่มีอะไรครับ ไม่เข้ากรอบเป็นบอลตั้งแต่จากประตูของเรา
พยายามจะปั่นเลือกไปที่เสาแรกครับแต่ว่าหลุดกรอบบอลโค้งหลุดเสาไปนะครับ หมายเลข16ลีจองโฮ เล่นอยู่กับชุนำดราก้อนส์ครับลีจองโฮ บอลปั่นข้ามกำแพงมาแล้วครับแต่ว่าไม่ตรง
บอลลงพื้นของเกาหลีใต้คิมจินซูวางยาวติด ธนบุญแล้วจังหวะสองสารัตนั้นธนบุญโอ้ยอาครับเดินก้มหน้าไปแถวสอง เราบล็อกไว้ได้ด้วยกวินเนี่ยครับสุดยอดมากตัวยิงของทางลีจองโฮ นานๆจะมีงานพอมีงานมาก็ช่วยทีมได้ครับกวินมาใหม่มาก็ให้เปิดเข้ามาล็อกเคลียร์ได้โดยอดิศร เป็นลูกเตะมุม
โอ้โหต้องตั้งหลักตั้งสมาธิดีๆครับมากดใส่หนักเลยครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับเกาหลีใต้ดูครับ สารัชพยายามจะไปกระดกหลบนะครับแต่ว่ากระดกแล้วหลบแล้วไม่พ้น <laughs> ออกมาอ่านดีแล้วออกมาบล็อกได้เร็วครับกวิน
มาคิมเซียงแด อย่าให้ก้มหน้าอย่าให้ก้มหน้าอย่าให้หาช่องเจอครับ หัดมาก็ฉลับนิดๆกวินโอ้โหสุดยอด ดีมาก
โอ้โหมาใจหายใจคว่ำครับ ยังถอยทันครับบอลฉลับนะครับบอลของซอนจุนโฮครับ กวินหลงไปขวาแต่ยังปัดได้ครับดีว่าบอลมันนีหมุนแล้วน้ำหนักหมดนะครับดูครับ บอลฉลับเท้าซ้ายของอดิศรพรหมรักษ์ครับยังผวามาทันแล้วปัดทิ้งออกไปด้วยมือซ้ายครับเยี่ยมมากครับกวิน
พอมาในที่ลีไหลต่อหลอกมาเราเบียดเยี่ยมมากเลยวันนี้คาริวแถวดาบสองกวินเซฟโอ้โหเนี่ยครับว่าพอมีงานก็ช่วยน้องๆได้ทัน
ครับเขาจู่โจมในตอนที่เซนเตอร์ของเราหายไปหนึ่งคืออดิศรพรหมรักษ์นะครับพอจังหวะยิงแล้วเพิ่งเห็นอดิศรวิ่งขยโยกขยเยกพยายามจะลงมาช่วยครับโอ้โหเกือบไปครับ แล้วดูกวินวิ่งเขาจับบอลยาวด้วยครับโอ้โหซ้ายของลียองแจครับ
ครับ
ไม่ใช่ครับเป็นหมายเลข3คิมจินซูครับ
นะอันนั้นนะ
เตะขวดหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> หลุดเท้าทำให้ปาร์คจูโฮเปิดมาธนบุญสกัด <laughs> เนี่ยครับสกัดทิ้งออกไปได้ มาดัก ทำลายจังหวะได้ยังเอา ทิ้งออกไปได้อยู่ครับ
ครับ
เป็นบอลเตะมุมของ เกาหลี
จังหวะวางบอลยาวๆบอลแนวลึกเสร็จธนบุญเกษรัตน์หมดเลยนะครับบอลยาวๆเนี่ย
ครับ ที่จะส่งบอลมาโอ้ยได้ขก จังหวะนี้โอ้โหเสียววาบเลยครับ
โอ้โห
จางฮยุนซู
ครับ ได้มงคนเดียวเลยนะครับกัปตันทีมของเขานะครับจางฮยุนซูครับ แต่ว่าเขามงไม่ดีเองครับดูครับบอลโค้งมาแล้วไม่มีใครอยู่ใกล้จางยุนซูเลยครับ โอ้โหรู้ตัวอีกทีฮยุนซูได้สะบัดแล้วครับมาแต่ว่า สะบัดมากเกินไปครับ ทุ่มไกลมากเลยครับของเกาหลีใต้นี่ทุ่มยังกับลอรี่ดับเลยนะครับ
ครับ
นี่ทุ่มสั้น
ลิมเปิดโค้งมาที่เสาแรกโอ้ยได้โขกแล้วตัวนี้ ได้จริงๆ ท้ายครึ่งแรกโดยลีจองโฮโอ้โหเป็นจังหวะที่กวินเองก็ ไปไม่ทัน
ครับนาที 40-41 แล้วครับเกาหลีใต้ขึ้นนำเราไปแล้วครับ1-0ครับ จากบอลริมเส้นจากลูกทุ่มนี่เลยครับ ว่า โอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียวกำลังจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับว่ากันใหม่ครับ เป็นลีจองโฮนะครับที่มงได้ครับประตูที่2ของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ บอลโค้งเปิดมาแล้ว ชิงมงได้ก่อนนฤบดินทร์ครับ ดูพอบอลมาแล้วเบียดดูครับโฉบตัดหน้านฤบดินทร์มามงได้ครับพอมามงแล้วบอลเช็ดเสาไกลเข้าแบบนี้นี่กวินหมดสิทธิ์ดูครับ นฤบดินทร์รู้ตัวอีกทีคือโดนโฉบตัดหน้าไปแล้วครับ
ครับ ก็เป็นประตูแรกที่เราเสียนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้
ครับ
บอลยาวของ จางฮยุนซูติดอดิศรแล้ว เราจับบอลแรกไม่ดีพอมาใหม่ชิปมาตรงนี้ธนบดินทร์เข้ามาเบียดแล้วก็โอ้โห
โอ้
เหมือนเราจะโดนเกี่ยวขา
ครับ
คือ มาดูว่าจังหวะที่2เราโดนเกี่ยวด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าจังหวะแรกต้องดูก่อนแล้วเหลืองด้วยว่าเหลืองให้ใคร เหลืองให้นฤบดินทร์ออกเขามองที่นฤบดินทร์
นฤบดินทร์ อย่าครับอย่าครับ
เขามองที่จุดนฤบดินทร์ครับโดนเหลืองไป
ต้องให้กวินมาสอบถามครับเดี๋ยวคนอื่นจะมีเหลืองแถมไปด้วยครับ
คือ จังหวะของนฤบดินทร์ที่ถมเข้ามานะครับไปดูภาพช้าว่าใช่หรือไม่
ครับ
แต่จังหวะที่2เนี่ยเราโดนเกี่ยวอยู่คนหนึ่งละ
ดูครับ นอกกรอบ
นอกกรอบแล้วตรงนี้ที่ทางเนี่ยครับทาง
คือเขามองว่าฟาวล์ตรงนั้นฤบดินทร์เลยครับแต่ดูจากภาพช้านี่มันดูนอกกรอบมากกว่าครับ
ครับ
ไม่น่าจะเป็นจังหวะในกรอบเขตโทษครับ
ทางถูกหรือไม่นะครับ ดูกวินอ่านหน่อย <laughs> แต่ว่ายิงได้เฉียบขาดครับ2-0
ลูกจุดโทษของจางฮยุนซูครับ ไปถูกแล้วครับกวินแต่ว่าบอลมันมาแรงแล้วก็โด่งปัดไม่ออกครับ
<laughs> ดูภาพช้าให้ <laughs> หรือว่าภาพรีเพลย์หรือว่าให้ยิงใหม่
เอ๊ะ
ให้ยิงใหม่
ให้ยิงใหม่
ให้ยิงใหม่ครับให้ยิงใหม่
ให้ยิงใหม่
ให้ยิงใหม่เลือกมุมโอ้โหเลือกไหนก็ได้
โอ้โห
จางฮยุนซู
ครับ
โอ้โห
เปลี่ยนมุมครับเขาเปลี่ยนมุม
ครับ
แต่ว่าลูกแรกมีตัวของเกาหลีใต้พุ่งเข้ามาก่อนนะครับพุ่งเข้ามาก่อน
ครับ
ภาพตัดเฟรมเดิมก็เลยงงครับนึกว่ารีเพลย์
ครับ
2-0 ครับเกาหลีใต้ออกนำเราไปครับจากกัปตันทีมของเขานะครับจากจุดโทษจางฮยุนซูไม่น่าเสียดายครับจุดโทษ เอาพินโย อินวินิตลงมาเล่นแทนครับ
เล ทางขวาใส่ก้อยไม่มีธงแล้วเขาชิง1-2ตวัดมาเข้าซองของกวินแล้วครับ ลียองแจครับได้ยิงแป๊ก
ดูบอลขึ้นจากริมเส้นทางซ้ายนะครับ จังหวะถ่ายแล้วดีว่าบอล จังหวะซัดด้วยขวาของลียองแจมันโดนไม่เต็มนะครับ
ลิมชางวัวเบิ้ล มาจังหวะเดียว ไม่มีธงเขาเปิดเสาสองโฉบมาเราเบียดได้ดีครับจังหวะนี้นฤบดินทร์แล้ว ได้ตั้งแต่จากประตูจังหวะดีตัวขึ้นมาของลีจองแจกำลังจะโขกเจอนฤบดินทร์ลอยมา
ทำได้เยี่ยมนะครับในเรื่องประเด็นเมื่อสักครู่ดูครับอยู่ด้านหลังเห็นแล้วครับเห็นว่าลียองแจอยู่ไหนครับ ขึ้นมา เทคมาแล้วทำให้ลียองแจหม่งยากครับ
ไปเข้าทางของลีเปิดมาเข้ามาดูจังหวะนี้บอลย้อนมาติด แถวสอง ซัดมาก็ติดบล็อกของธนบูล ก้มหน้าของซันจุนโฮเป็นแค่เตะมุมเท่านั้นครับ
แล้วด้านหลังเราเหนือผู้เล่นเหลือผู้เล่นอยู่น้อยด้วยครับ
ครับ
พื้นที่ว่างเปิดให้ฝั่งเกาหลีใต้อยู่เยอะครับบอลติดบล็อก ขอตูมเดียวครับตูมเดียวครับพิรพัฒน์โนชยา
ยังยืนชงหายใจอยู่สยานมาพิรพัฒน์ด้วยซ้าย มันโด่งไปหน่อยว่า
บอลหลุดกรอบนะครับซ้ายของพิรพัฒน์ดูครับตากข้ามกำแพงแล้วบอลโค้งโอ้ยนิดเดียว บอลข้ามคานนิดเดียวไปหยดลงบนหลังคาครับ
ยังไล่มาไม่ได้
ยังไงก็จะเหลือไม่เต็มร้อยแล้วดู
อดิศักดิ์มาถึง
มีอดิศักดิ์ ทีเดียว
นูรูนเอาลงพื้นซัดลูกนิด
ทีเดียว
นูรูน โอกาสทองเรามาแต่ สิ่งที่ดีคือเราเริ่มได้ยิงแล้วนะครับ
ครับ
ในครึ่งหลัง เดี๋ยวหาจังหวะเจอจนได้แหละครับทำแบบนี้
อย่างน้อยๆขอให้มาแล้วได้จบมาแล้วได้จบด้วยการยิงครับ จับหนึ่งจังหวะแล้วซัดเลยครับ บอลเชือดข้ามคานไปขวาหนองนูรุน
ได้นรบินให้มาที่ชาลิวได้ซ้ายชาลิวชับปุย พินโยเปิดช่องอาครับได้ซ้ายของชาลิวชับปุยแล้วกระชอกตัวซ้ำไม่มีว่า แต่ก็ได้ที่พิรพัฒน์อยู่ครับ บอกมาทางชาลิวให้ปกเก้า พินโยเนี่ยครับเราได้ฉลาดครับพินโยจังหวะนี้ เห็นมาเหลืองครับ หลายทีแล้ว
ก็คนที่ฟาวใส่ อดิศักดิ์ ไกรสอนนะครับโดนเหลืองไปนะครับซอนจุนโฮ
ชาลิวชะปุยจะเปิดลุ้นเอาประตูตีไข่แตกครับ เปิดแล้วโค้งมันลึกอ้าวหุยโหนว่า
เอ้า
เกือบไปแล้วครับโอ้โห
โอ้นึกว่าข้ามไปแล้วครับโอ้โหดูครับ สื่อสารกันไม่ดีแล้วกาดจังหวะบอลผิดนะครับคึมซงยูเกือบโดนโอ้โหดีจะเหยียดไม่ถึงก็โดนแน่ครับ
เอาครับขยับ แล้วเปิดโค้งมาเสาแรกโดนโค้งมาแถวสองชนาธิปสงกระสินโอ้โห นิดเดียวเท่านั้นยังไม่ออกครับอดิศักดิ์เก็บได้แล้วเขาตัวเล่นอย่างนี้โดนแขนโดนแขนโดนแขนแล้ว
โดนแขนโดนแขน โดนแขนกรรมการ
ผู้สินโอ้โห
โอ้โห
โดนแขนไปแล้วครับ โอ้โห แถวสองมา โอ้โหจังหวะนี้
โอ้
ว้าวโอ้
อาจารย์
โหผู้ตัดสิน เขาตัวนอนเล่นแล้วเขาตัวมานอนเล่นก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเราเตะบอลอัดแขนยังก็ต้องแฮนด์บอล
โอ้โห โอ้ครับ
นักกีฬาด้วยกันแหละครับให้กับ
อ่ะมาแล้วครับ
ทางลีอาครับมาดูว่าเขานอนเล่น
ดูเซฟตรงนี้ครับ
เนี่ยนอนเล่นอันนี้ผู้ตัดสินตรงนั้นด้วยผู้ตัดสินตรงนั้นอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
แล้ว โอ้โห
กล้องมุมนี้เห็นว่า อยู่ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินเลยครับ
แล้วรีเพลย์นี่ก็ตัดซะจนไม่เห็นว่าโดนบอลโดนมือแล้วนอนคว่ำบอลครับ
ครับ แต่ที่น่าก็เห็นว่า หันหน้าของคนแฮนด์บอลกับผู้ตัดสินหันหน้าเข้าหากันเลยครับ
ครับ
แล้วก็เห็นแน่นอนแต่เขาไม่ให้
ผู้ตัดสินก็อยู่ใกล้ประมาณสัก 3 เมตรครับประมาณ 3 เมตรครับ
ครับ ครับเขาไม่ให้เองโอ้โห อย่างนี้วัดแขนโดนแขน
โดนแขนโดนแขน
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 แขนแล้ว แล้วก็จบเกมเป็นว่าเกาหลีใต้ทำได้ครับเอาชนะเราไปได้2-0
ครับ ก็ไม่เป็นไรครับแม้ว่าจะแพ้เกาหลีใต้ไป0-2ในเกมนี้เราทำให้เห็นแล้วครับว่า เรามาเบียดแล้วก็ทาบกับพวกยักษ์ใหญ่ในเอเชียได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วละครับสำหรับฟุตบอลของบ้านเราครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเกมครับอีกหนึ่งเกมที่เราจะไปชิงอันดับ3กับ อิรัก ในอีก2วันข้างหน้านะครับ 15 นาฬิกานะครับตามเวลาในประเทศไทยนะครับทุกท่านก็มีถ่ายสดให้ได้รับชมกันเช่นเคยนะครับโอ้โหเราแพ้แบบไม่เป็นไรครับต้องให้กำลังใจกันครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปตามดูภาพย้อนหลังหน่อยครับ <laughs> จังหวะเราหน้าได้จุดโทษนี่แม่ โกรธนะเนี่ย
<laughs>